เอา welcome
Welcome สู่บ้าน GMMTV
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับก็
อย่างเป็นทางการเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ รู้สึกว่า ทุกคนต้อนรับผมอบอุ่นมาก ก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็อุ่นใจมาก
ค่ะ ใช่เพราะอากาศมันร้อนเนาะ
ๆ ไม่ใช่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 
อ๋อเหรอ
รู้สึกอุ่นใจจริงๆครับ
เออ
ย้อนกลับไปในการตัดสินใจเป็นยังไงบ้าง
การตัดสินใจเหรอครับก็ คือ ผมอยากลองแบบว่าออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพี่ก้องก็แบบเออผมอยากลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่ง การคุยกันนะครับผมกับพี่มีนกับพี่ก้องคือทุกคนแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทุกคนแบบว่ายินดีที่ จะแบบว่าให้ผมแบบว่าได้ลองออกไปหาประสบการณ์ใหม่
วันที่เดินไปบอกพี่ก้องพี่ก้องบอกบอกว่ายังไง
ๆโห พี่ก้องก็ พี่ก้องเขาก็แบบว่ายอมรับในการตัดสินใจของผมอะครับเพราะว่า คือชีวิตมันยังอีกยาวไกลมากๆจริงๆก็ คือก็รู้สึกขอบคุณพี่ก้องนะครับที่แบบว่าเคารพการตัดสินใจของผมด้วย
อ่า
จริงๆมันยากไหมปิงด้วยความที่ค่ายเก่าเรามีคู่อย่างพี่มีนแล้วมันจะเป็น
อืม เออมันจะเป็นรูปแบบไหนหลายคนอยากรู้
ครับ ครับครับก็ยากมากครับยากมากๆเพราะว่า คือผม ตัดสินใจอยู่คนเดียวนานมากๆแบบว่าไม่รู้จะไปพูดยังไงดีเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้าง sensitive มากๆอะเพราะว่าสำหรับผมผมยังคิดเลยว่าแบบคือผมอยู่กับพี่ก้องมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบเติบโตมาเพราะอยู่กับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
เออ
รู้สึก หนักใจมากๆแบบว่าเครียดมากก่อนที่จะแบบว่าเดินไปบอกพี่ก้องครับ
ใน part ของพี่มีนล่ะเราได้คุยกับพี่มีนยังไงบ้าง
อ๋อคุยปกติเลยพี่มีนก็ คือพี่มีนน่ารักมากๆครับแบบว่าพูดกับผมแบบ แบบว่าเออแบบคือเขาก็บอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ในอนาคตของผมต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักมากๆครับ ครับ
แล้วพอมาอย่างนี้มันจะเกิดมาทำงานกับ GMMTV มันจะเป็นรูปแบบไหน
อะอะไรนะครับ
งานมันจะเป็นรูปแบบไหน
หมายถึงว่างานอะไรนะครับ
หมายถึงว่างานงานในค่ายของมันจะเป็นรูปแบบไหนจะมีคู่หรือจะหรือจะเป็น
งานใน GMMTV อ่ะ
part
เออ
อ๋อ
ยังไง เออ
อันนี้คือมันอาจจะเป็นได้ในทุกรูปแบบครับผมคือผมยังไม่ทราบเลยครับตอนนี้แต่ว่า คือผมอยากลองแบบทำ อะไรแบบใหม่ๆอยากแบบว่าอยากหาประสบการณ์ในหลายๆด้านครับผม
เริ่มต้นต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็ ก็เตรียมตัวเตรียมใจครับ <laughs> ก็เตรียมตัว
ปิงรู้สึกไงว่ามันท้าทายสำหรับเราแต่ว่ามันก็คาดหวังสำหรับคนที่ติดตาม
อ๋อ
อ๋อครับก็
เรา
อ่าแฟนๆก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับผม
<laughs> ทำไมล่ะลูก
<laughs> เราเล่นเราเล่นก็ผมก็ใน part ของผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมทำผลงานของผมให้ดีที่สุดครับผม
เออ
อย่างพอเรา grand opening ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งมันก็มีข่าวว่าพี่มีนหมดสัญญาอ่ะพี่มีนอาจจะตามมาคู่เราที่นี่
เนี่ย
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่คนลุ้นไง
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
เออ
ผมไม่ทราบจริงๆ ก็ ผมผมไม่ทราบจริงๆอันนี้
ไม่ทราบกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ทราบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่ทราบร้อย
โอเค
ปิงปิงได้เห็นที่เขาแบบจับนู่นจับนี่ว่าเออจะได้ห็นปิงคู่คนนั้น
เปอร์เซ็นต์
เออเพราะด้วย
ไหมคนนี้ไหม
อ๋อเห็นครับ
เพราะด้วย
จะได้เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นก็
เรารู้สึกไงเพราะด้วยส่วนสูงเราเป็นที่ตั้ง
อ๋อ ก็ผมค่อนข้างสูงเขาก็หาพยายามหาคนที่สูงกว่าผม
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ไงผมอาจจะอยู่โพซ้ายก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋อ
เออ
อะเออ เออ
เออมาได้มาได้มาได้
เออ
ไปอยู่โบซ้ายเลย
จะได้เห็น
เอาผมเป็นพระเอกแล้วเออ
โอ้
เออจะได้เห็นจะได้มีเห็นผลงานเร็วๆนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ย
ก็ ก็รอติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
คิดว่า
จริงๆจริง
คิดว่าโพซ้ายมันชัดไหมคะ
ไม่ทราบกี่เปอร์เซ็นต์
ๆไม่ทราบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
แล้วที่ทราบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือ
เออความจริง
<laughs>
งั้นเอาไอ้ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาคุยกันได้ไหม
<laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอเค
เออ
ตอนนี้คือสบายใจมากขึ้นมากับสิ่งที่มันจะเริ่มชัดเจนมากๆขึ้น
ไม่ไม่หมายถึงอะไรนะครับ
มันสบายใจมากขึ้นไหมอ่ะกับความ
สบายใจไหมเออ
พอพอเราได้ออกมาเออแบบ
ชัดเจนมันเริ่มมากขึ้น
อ๋อสบายใจครับสบายใจมากๆครับผมแล้วก็อย่างที่บอกคือรู้สึกแบบดีใจและอบอุ่นมากๆที่ทุกคนแบบ
เออ
ให้กระแสตอบรับกับผมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกอบอุ่นมาก
พี่อยากจะ พี่อยากพี่อยากจะฝากบอกแอเรียเขาว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่เขาอาจจะมีการโต้เถียงกันหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ย
ๆก็ ก็อยากบอกว่า รักทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่า support ผมมาตลอดแล้วก็พี่มีนด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคน support ผมกับพี่มีนต่อไปไม่ว่าเราจะอยู่ใน part การทำงานไหนนะครับก็อยากให้ทุกคน support พวกเราต่อไปจริงๆครับ
อ่า
ได้ครับผม
แปลว่าการย้ายค่ายก็ยังเป็นปิงคนเดิมที่แบบแฟนๆจะมานี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมผมคนเดิมครับ
อ่า
อ่ะ สุดท้ายแล้วทะเลเป็นยังไงบ้าง
ทะเลก็แซ่บครับ
อ่า มันจะมีอีกไหม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ up up หุ่นก่อนตอนนี้เรา
อ๋อ
up หุ่นก่อน
เราจะมีร่างทองให้เห็นเหรอ
คือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มไปฟิตเนสหนึ่งวันตอนนี้คือปวดตัวมาก
อ๋อ
จริงๆใช่
นี่ทะเลนี่คือร่างทองไหม
ยังยังครับเป็นเป็นร่างเป็นร่างทองแดงอยู่
เออ เรียกว่า แต่หลังจากนี้มีให้ดูแน่นอน
<laughs> มีมีครับ
เร็วๆนี้ไหมอ่ะ
ใช้เวลานิดนึงครับ
อัพคุณเพื่อโพสาย
เออ
โพซ้ายใช่เพื่อโพซ้ายครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เกิดลูก
ขอบคุณครับ
พี่เสิร์ชยืนหล่อๆ